สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูน้ำฝนนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ยังเรียนรู้ในหน่วยผักสดสะอาด เข้าสู่กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง วันนี้คุณครูฝนจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเพลงพรวนดิน โดยให้เด็กๆเลือกผักที่ตนเองชอบมาคนละหนึ่งอย่าง โดยให้เด็กๆเอาผักวางไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย โดยไม่ให้ผักของเราหล่นบนพื้นขณะเคลื่อนที่ ยกตัวอย่างเช่น ให้เด็กๆเอาผักมาวางไว้มือ หรือว่าวางไว้คอ แล้วก็วางไว้ในถุง และให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงพรวนดินนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ
พรวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี พรวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี โอ้แม่ดวงดาราเจ้าไม่เมตตาตัวพี่ ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลี ป่านชะนี้จะโรยรา ป่านชะนี้จะโรยรา พรวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี พรวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี โอ้แม่ดวงดาราเจ้าไม่เมตตาตัวพี่ ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลี ป่านชะนี้จะโรยรา ป่านชะนี้จะโรยรา
เป็นไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูฝนจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยให้เด็กๆยกมือขึ้น ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะ สูดลมเข้าหายใจลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ เอามือลง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอาหารที่ทำมาจากผักปลอดสารพิษนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยรับประทานผักกันไหมคะ แล้วเด็กๆเคยรับประทานผัดผักกันไหมคะ เอ๊ะแล้วผักผัดมีวิธีทำอย่างไรคะเด็กๆ ติ๊กตักติ๊กตัก ผักปลอดสารพิษนะคะ สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ และอาหารส่วนมากก็มักจะมีผักเป็นส่วนประกอบนะคะ อย่างเช่น ผักผัดรวมมิตร ผัดผักบุ้ง สุกี้ ชาบูค่ะ นอกจากจะทำให้อร่อยและมีสีสันสวยงามแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานผักเยอะๆ ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เด็กๆอย่าลืมรับประทานผักกันเยอะๆนะคะ เข้าสู่คำศัพท์ของเราเลยนะคะ คำศัพท์ของเราเสนอคำว่า lemon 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 แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เลมอนแปลว่า มะนาว เด็กๆลองสะกดตามคุณครูฝนเลยนะคะ L E M O N lemon แปลว่า มะนาว เข้าสู่กิจกรรมต่อไปเลยนะคะ เข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูฝนจะให้เด็กๆ ฉีกประพับผักตามจินตนาการให้สวยงามนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี 1. กระดาษมันปู 2. กาว วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ให้เด็กๆ ฉีกกระดาษมันปูเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นให้เด็กๆ เอากาวมาทาบริเวณที่เด็กๆจะติดนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆ อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอตัวลาเด็กๆกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ